เป็นไรฉันก็รักฉัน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 รักฉัน ปางดูข้างหน้าหน่อยนะ เราจะไปกินข้าวนะครับวันนี้ กินข้าวนะครับวันนี้กินข้าวนะครับ
อุ้ยเดี๋ยว
เราจะไปกินข้าวครับ
อยู่แบบพอเพียง
ข้าวกับน้ำพริก
ช่วงนี้ขายรถได้เยอะไหม
ขายได้เยอะ
ใคร อ๋อถามไรถามไร
จะไปถามคนอื่นเขาเราขายดีเราจะไปสนใจใครเขา
ใช่ใช่เราขายดี
เธอเราขอช้อนแค่ช้อนสั้น
สั้นอ่ะมีสองอันก็แบ่งกันคนละอัน
ได้เลยน้ำไม่เยอะอย่างนี้แหละใช่เลย
ช้อนพวกเราอยู่กับไข่ไงเธอเอามายัง
ออกนะ
ไข่เธออยู่ไหน ถ้วยไข่เธอเอามายัง
อยู่นะข้างหน้านู้น
เดี๋ยวเราไปเอาเธอตักข้าวรอ
ที่ไหนวะ
เอาพี่ข้าวหน่อย
มันต้องงุ้มลงอีกเปล่า
คุยกับเจ๊แพทไปก่อน
ช้อนสั้นไม่เห็นมีเลยนะพี่แจ๊ค
เออยูทูบผม
ช้อนไม่เห็นมีเลยนะช้อนสั้น
เดี๋ยวข้างนี้จะมือ
สอนยังไง แม่งกับพี่ อาหารหลักคืออะไรวันนี้น้ำพริก
น้ำพริกแมงดา
แมงดาด้วย
มึงขอช้อนสั้นหน่อย
ไหนช้อนนั่น
นั่นไง ไม่มีช้อนอะไรมาใส่
รอก่อนไม่หุงแล้วมันแบงมา
วันนี้อาหารข้าวสี่สิบบาทเจ๊จ่ายมาก่อน
นะไปเอาช้อนสั้นมา
เอามันอยู่ไหนมาหมดเยอะเลย
ช้อนทรงกาแฟอยู่
มานั่งตักข้าวเลย
มานะครับเรามีไฟแนนซ์มารอเลยนะครับถ้าถ้ามาจองปั๊บผ่านทันที
จองวันนี้ได้อะไร
ก็หนูบอกแล้วว่า
ได้จอง
ร้อนแต่มันไม่แข็ง
แข็ง
ไหนอุ่นเหรอ
อันนี้มันรู้อ่ะ
เออได้อยู่
ไปวางไว้ให้แล้วพี่
มันอะไรนะพี่
เนี่ยมันรู้ปิดไม่จนโดนล้มนู่นอ่ะ
ใช่เหรอ
ร้อนแต่มันร้อนไม่มากหรอก
มัน
ดี
แข็งเลยนะเพราะว่ามัน
โอ้ยนะชอบแข็งๆหน่อย
กินอะไรตัวไม่แข็ง
ข้างบนน่ะมันโดนล้มมันแข็งอยู่แล้ว
เอาเก้าอี้นั่งหัวโต๊ะเลย
ระวัง
มันเอาแช่ตู้เย็น
เป็นไรหรอกกินได้อยู่มันอุ่นแต่มันมันนี่มันต้อง
หัวโต๊ะ
มันต้องไอ้นี่อะไรวะเรียกคุยก่อน
เอาข้าวไว้ฝั่งนี้ให้
แล้วใส่น้ำแล้ว
มาตักข้าวพี่หน่อยไปข้างในนะ
เอา
นี่มานั่งนี่เจ้าผม
เอาครึ่งหม้อนะครึ่งหม้อ
เดี๋ยวเอาข้าวไว้บนหัวโต๊ะ
มันขุย
ไม่ไอ้ตรงนั้นน่ะตักออกแล้วหม้อให้เขาไปเลย
เอสูเอ เดี๋ยวนั่งนี่ให้นั่งนั่ง
ไม่เอาเก้าอี้ไปนั่งหัวโต๊ะ
หม้อก็ร้อนนะ แต่ไม่แบบไม่ได้คุยใส่น้ำ
ไม่เป็นไร
พอมันจะเข้ากัน
นั่งหัวโต๊ะอ่ะ
ตรงนี้แหละไม่เป็นไรพี่เข้ามาแล้วหนูหนูตัวเล็กมาได้
พี่ท็อปหยับหยับมาทางนี้หน่อยดิ
โอ้โห
โอ้โห
ตัวเล็กเป็นหัว
กล้าเนาะหนู
เฮ้ย
หมูตัวเล็ก
เล็กกว่าหมูป่ามัน
เนี่ย พี่อยู่ในนี้สามคนเลยนะกินแบบต้อง save ตัวเองอย่างเงี้ย
เข้ามา
อะไร
อะไรวะ
หมายถึงว่าต้องกินแบบสุภาพเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นัท นัดแปลให้พี่หน่อย พี่แปลไม่ออก
โม่ขอบายเด้อ
หนูงงแต่ผักแป้นยังยังไม่หายงงเลยตอนนี้
พี่บองเซเนียนอะไรแปลว่าอะไรเมื่อกี้หนูฟัง The Ghost มา
ดีนะนับยังกินน้ำพริกเป็น
แกต้องพูดให้ชัดก่อนไม่งั้นฉันแปลแกไม่ได้ ตักให้หนูหน่อย
โอเค
โทษนะคะ นั่นแหละพี่
ตักเอาค่ะโตแล้ว
แป๊บนึง
ที่แรกตกใจน้ำพริกแกกลัวเผ็ดใช่ไหมแต่จริงไม่ได้เผ็ดเลย
ไม่เห็นเลย
เอาแค่หอมไม่เสร็จแล้ว
โอเค
แต่มันหอมไปแล้ว ละลายน้ำตาลพริกใส่หน่อย แจ๋วเลย
ถ้าเป็นป่นกบนะ
อืม
พูดไปทั่ว
กินไปร้องอบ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 
มีแมงดาจะกินกบตรงที่เราหนู
พูดไปทั่ว
แกกินแมงดาไหม
ป่น ป่นกบ
ไม่กิน
ฉันอยู่กับแมงดามาตั้งนานฉันเพิ่งกินมานี่แหละ
วิถีวิถี
ปกติ
แมงดานั้นมีทำไมพิการอ่ะ
เซลล์ครับ
ปกติปกติปกติเลี้ยงนะไม่ได้กิน
อันนี้วิถีเซลล์นะครับกำลังกินข้าวถ้าสนใจรายละเอียดก็ทักไปได้เลยครับ
อืมส่งรายละเอียดไว้กินเสร็จแล้วจะตอบกลับไป
กินเสร็จนอนเอาเดี๋ยวต่อ
ไม่เค็มเหมือนอย่างที่เธอหวังหรอก
มีถุงนี่ในตัว
หวังไอ้นั่นน่ะ หวังจิ้งหรีดเค็มอ่ะโอ้
ลืมบอกว่าร้านนี้ต้องบอกเพิ่มเค็ม
น่ะ โอ้โหมันไม่เค็ม
ร้านไหน
หน้าหอสุก
บอกเขาเพิ่มน้ำน้ำซอสเขาหน่อย
อืมน้ำพริกก็ขายดีเว้ย
อืม
พริกอร่อยนะ
อันนี้เขาเอามาเติมอีกใช่ไหมอันอันเก่าหมดแล้วเนาะ
เขาให้มาเป็นถุงเลยอ่ะ
อืมซื้อมาใหม่ดีกว่า
ซื้อมาถุงใหญ่เลยอ่ะ
ครึ่งโล
ร้อยเท่าไหร่วะร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบไปฝาก
กินได้เดือนนึง
พี่หนูฝากไปได้ไหมเราไปฝากแม่
ประหยัดไปเยอะ
อืมไม่กินได้เดือนนึงกินได้ไม่เกินไม่เกินอาทิตย์เลยเนี่ยตอนเนี้ย
ที่ลองสั่งมาดิ ต้องฝากเขาซื้อ
มันเริ่มอร่อยไง ไม่ต้องกินอะไรมากคลุกข้าวก็อร่อยแล้วอ่ะ
เออ
แล้วก็
ลองกินดูดิอร่อยดิ
อร่อยทีแรกก็ไม่กล้ากิน
ต้องห้ามลงเหรอ
ที่แรกก็ไม่กินกินเลย
กลัวเผ็ด ทีแรกไม่กล้ากินกลัวเผ็ด
ต้องห้ามลงเหรอ
ไอ้ตักให้เราหน่อยสิ
เห็นสีพริกน่ากลัวนะ
ต้องห้ามลงเหรอเอาไข่ปะ
ฮะ
ไข่ไหม
เอามาดิ ไข่เค็มเหรอ
เออไข่ต้ม
ไข่ต้ม
เนี้ยไม่ต้องมีกับข้าวเอาอันนี้มาละลายน้ำน้ำปลาหน่อยนึงนะคลุกข้าว
เอาไข่ไหม
คลุกเลยเหรอ
ต่อไปเป็นทอด
เป็นบริการไฟแนนซ์ดีขนาดนี้เลยวะ ต้องการอะไรกับนัดด้วยเนี่ย
ตะวันอืมนัดมันรู้รู้ตัวมาซื้อโดนัทมาก่อนเลย
อืม
ถามกินข้าวยัง <laughs> มากินข้าว
กินอะไรค่ะ
จริงๆงั้น
ดีแล้วนับมันก็กินง่าย
จริงๆถ้านั่งกินข้าวอยู่ข้างนอกอ่ะ
ดูเวลาแล้วพี่
ไม่ไม่ไม่แพงเท่าโดนัทหรอก
อืม
ถ้ามาที่ยังจะไม่ได้กินข้าวช่วงสักเที่ยงสิบห้าเที่ยงครึ่ง
ซื้อโดนัทมามากินข้าวฟรี
อืม
มันคุ้มตรงไหนวะเนี่ย
อันนี้น้ำเราไหม
เออมันยิงนกตัวเดียวนกสองตัว
เราถือน้ำแก้วมาหนึ่งน่าใช่
ยิงนัดเดียวได้นกสองตัว
อืม
ใช่ไหม
ได้มาหาด้วยได้ได้
แล้วมาหาเซลด้วย
น้ำแกเหรอ
กินข้าว
แล้วกินข้าวด้วย
ไม่รู้
ไม่ใช่น้ำพี่ฟ้าเห็นมันมาแล้ว
โดนัทก็มาเวลานี้ก็ยังราคาเต็มด้วย
น้ำอันเนี้ย
ไม่ใช่นะใครไม่รู้
ต้องมาซื้อสักเกือบทุ่ม สิบอันร้อย
แม่งแข็งแล้วพี่ ปั่นนะตอนนี้
จะถือของนี่
ไม่ว่ะ ก็ยังไม่อยู่ดี
กินไม่ได้เหรอ
เออ
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับ
อืมคนดู
ไม่มี
ใน YouTube ใน YouTube สามคนดูอยู่สามคน
ใครดูเราวะ
YouTube ใน YouTube ไม่รู้ ใครสนใจรายละเอียดก็เบอร์เซลล์กอล์ฟอยู่นั่นเลยครับมีแบบวะ ติดต่อเซลล์กอล์ฟได้เลยครับ
มันจะติดอันนี้ไหม
กินข้าวตอบทุกคน
แมงดา มันจะมีกลิ่นติดอันนี้ไหม
หากินข้าวยังยังมาไลฟ์ขายเลย
แมงดามันจะมีกลิ่นติดลงไปไหม
ทุกคนคิดดู
แต่แกยังไม่เคยลองตัวใช่ไหม
โอ้โห
ใครทำงานอยู่กินข้าวกันยังครับ
กินน้ำพริกกูก็ไม่ไหวแล้วให้กูกินตัว
หม้อข้าวมือผัดข้าว
มันแซ่บนะ
อืมมันมันมัน
ข้าวมันร้อนแต่หม้อ
พี่ปุ่มกินบ้างหน่อยนึง
ข้าวมันเยอะเลยเนี่ย
มันเยอะแล้วมันก็ไอ้นี่มันมันแช่ฟิตไปด้วยไง
เวลาอุ่น เรายังไม่ได้คนไง แล้วสมมติเราคุยคุยคุยมาแล้วผมน้ำหน่อยมันร้อน
เออเราไม่คนคนไม่ได้เพราะว่าแม่งเต็มหม้อเลย
เอาอะไรคน
อุ้ย
วิถีเซลล์นะครับใครว่าเซลล์รวยดูได้ครับ
เยอะไหม
กินข้าวกับน้ำพริก
พอไหม
พอ
ไอที่บอกว่าเซลล์ได้คันละสามสี่หมื่นมาลองเป็นเซลล์ดูนะครับ
แบรนด์อื่น
แบรนด์อื่นนะ
แบรนด์อื่นก็ได้อยู่
แฟนนู้นยังได้เลยคันละสองร้อยเลย
ผมไม่รู้นะครับที่ไหนเป็นยังไงแต่อีซูซุนะครับสามพันนะครับ
ลูกค้าอยู่ไหมก็บอกเนี่ยมึงเป็นเซลล์อะดีนะมึงค่าคอมคันนึงตั้งเก้าหมื่นโอ้
โอ้ขายคันเดียวนั่นเดือนนึงอะ
กูทำกูทำขายเลย
อยู่ได้เป็นปีแล้วถ้าเก้าหมื่น
นั่นนะ
หนูเคยเห็นพี่
รายได้กูปีหนึ่งน่าจะประมาณหลักสิบล้านอ่ะกูว่าลักษณะแล้วอ่ะ
หนูเคยเห็นขายเหลือสองแสน
ใกล้กันกับไม่ตักเรา
อันนั้นก็อันนั้นก็รวยจัดไปเนาะ
วิชาชีพพี่เลยแต่มันขายเหลือสองแสนจริง
อือหือมันขำไงวะ
อ้าวไม่ได้ให้สักอย่างแถมหักด้วย
ของยี่สิบ
โอ้หมูอยู่
ถ้าเกินแมงดาไข่นะมันจะกรุบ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 
พี่จะรอค่าคอมอยู่เนี่ยพี่พี่ขายคอมสิบสิบสองไปตอนเนี้ยเดือนเนี้ยเดือนที่แล้ว
อืม
ความสิบสองคือบวกไปเหรอ
ขายคอมไปสิบสองตัว
แล้วขโมยคอมบริษัทขายไปสองตัว
แล้วไม่ต้องรอของด้วยรอหมายศาล
ไอ้ที่รอเนี่ยไม่ได้รอค่าคอมนะ
รอตำรวจ
รอตำรวจลง
และความรู้ก็ไม่ใช่และความจริงก็เปิดเผยวันนี้แหละ
หลังจากจบไลฟ์นี้ก็เดี๋ยวก็มีคนมาหา
อืม น่าจะรอตรงนี้เลยนะ
ลูกค้าเหรอ
ออกไม่ได้ด้วย
ไม่ใช่ลูกค้านะ
จบไลฟ์นี้มีคนมาหาทันทีครับ
ลูกค้าเหรอ
ตำรวจ
ด้วย
อะไรที่เราเงียบๆเราก็หาตำรวจขึ้นมาบ้างแล้ว
อืมใช่ทำให้โชว์รูมคึกคืนทีนี้คนก็ติดตามโชว์รูมอีซูซุบ้านบึงกัน
ใส่อะไรนะ
ใส่ได้
รวมเป็นพละ
ใส่นี้เลยก็ได้
กระเทียมเจียว
ใส่นี้เลย
เจียว
กระเทียมเจียว
ถ้าช่องโดนแบน
พี่ก๊อฟเป็นคนพูดคำว่าเจียว
ก็เพราะแกนี่แหละ
ช่องกูโดนแบนหน่อย
ไอ้หนูทำนะ
เฮ้ยคนดูสิบคนไม่ลดเลยนะ
อ่าเห็นไหมเรากินข้าวอร่อยไง
ยูทูบมันเนี่ย
เหรอ
ไลฟ์ ยูทูบ เนี่ย
พี่เอาผัดนิดหน่อย
กินแซบไง กินแซบบายเซลบุ๋มเนี้ย
อะไรเหรอ แป๊บนึงนะ
ปกติเร็วบุ๋มจะกิน
แล้วผัดอ่ะ ผักหายเหลือหมู
หมูจะหมู
ผม
ไม่มีคนกินหมูเลยกินแต่ผัก
ที่หลังต้องใส่หมู
เอานี่มีอันนี้โอ้ลืมขอโทษค่ะ
มีอะไร
แตงกวา
ทำแล้วข้าวจานสองไปแล้วเนาะ
ทันทันยังถือว่ามีข้าวเหลืออยู่
ฮัลโหลค่ะหนูกินข้าวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูโทรกลับจ้ะ ฮัลโหลจ้า
อะไรนะ
อ๋อหนูฝากไว้กับรปภแล้วค่ะจ่ายที่เอาฝากไว้กับรปภได้เลยนะคะ จ้าจ้าโอเคจ้ะ อ๋อที่ลองสั่ง
อะไร
Shopee เมื่อวานยี่สิบสี่บาททิชชู่
อะไรนะ ตอนยังไม่จอง กินข้าวอยู่ก็รับได้
ตอนยองรับไว้ก่อน
พอจองแล้วเดี๋ยวพี่หนูกินข้าวก่อนนะ
พัสดุบอกว่าผมมาส่งพัสดุครับ
โทรไม่รู้จักรับมันด่าอยู่
น่าจะด่าในใจนะ
อืมดาวเสียง
เนื้อด่าออกมาได้ยินนี่แหละ
อืม ฝากบอกนะไก่ด้วยเขาบอกงี้
แล้วไก่ฝากบอกมันด้วยว่าไม่ค่อยรับเลยจะสั่งทำไม
เออ โทรไม่รู้จักรับ
ทีหลังจ่ายก่อนนะเรื่องไม่โทร
จ่ายให้น้องไก่แล้ว ให้น้องไก่เป็นคนจ่าย น้าเขามาส่งของแล้วค่ะน้าอยู่ไหน
ข้าว ข้าวไข่ดาวใครวะเมื่อเช้าอะ
เอามานะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เฮ้ยกูจานสามไปแล้วนะ
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
เออกินไม่เถอะ
ข้าวอร่อยดีนะ
ค่ะค่ะ
อร่อยน้ำพริกว่ะ กินมากินมาเพลินนะน้ำพริกอะ
นัดนัดเอาข้าวเจ้านัด
นัดแตงกวาแตงกวากินพริก
เราไม่กินแตงกวา
ผักเลยเหรอ
ก็กินเลยพี่
ทำไม
กินผักไม่เป็น
กินได้ถ้านิ่มๆแต่แตงกวาต่อให้นิ่มก็ไม่กินมันมีกลิ่น
อ่ะ
เอาทางมันมีกลิ่น
นี่จ้า
เฮ้ย แข็งเว้ย
อุ้ยเขาพูดว่าอะไรนะ
อ๋อ
ฉันคุยหมด
มันเป็นก้อน
ปิวแล้วปิวไปแล้วพี่ปอ
มีแต่พวกนี้อยู่ด้วย
YouTube
หืมมาทำกินกาแฟดงกาแฟดำ
เขา
นัด
เขากินกาแฟดำตลอดเหรอ
เอากินโดนัทแล้วก้อนหนึ่ง
เชื่อดิว่า YouTube มันดีไม่โดนง่าย
ถ้าเป็น TikTok ปิวแล้ว
TikTok อ่อนไหวชิบหาย
ข้าวนี้กินได้กี่วัน
อีกสามวันทำการอ่ะ
แข็งแบบเหมือนโปรยใส่สังกะสีดังปอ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 
ถ้าตีโคตรมากไม่ได้ไอ้เหี้ยหัก
หมายถึง
ข้างแข็ง
ไม่ไปกินอยู่แล้วเนี่ย
ไม่เอาแล้ว
มีใครแล้วข้าวอยู่ไหม
ลดหุ่น
เดี๋ยวทิ้งไปเลย
ไม่
ใส่ถุงไหม
แล้วต้มมาต้ม
ค้าง
หนูจะ
ไก่บ้านก๊อฟไง
อะไรถุงหมูอยู่วะดิต้มต้มมาต้ม
ไม่ถ้าไม่กินแล้ว
เอาไก่
ถ้าไม่กินแล้วก็ใส่ถุงเดี๋ยวไปให้ไก่ผสมอาหารให้ไก่
อืม ไก่รปภเหรอ
อืมนะไก่โถ
นะไก่ เฮ้ยแต่มันยังกินได้นะ
กูว่าเอามาต่อยไว้นี่เอามาเอามาใส่ตุ่มไว้นี่
มันยังกินได้
ได้เอามาใส่ตุ่มไว้นี่ตัวหนึ่งเหรอแล้วกินเศษอาหาร
เนาะ
เฮ้ยอุ่นห้องนี้แหละ
ว่าวันไหนไม่มีอาหารกินนะ
มันก็จะแดกมันนั่นแหละ
ไม่คือที่ถามเนี่ยจะเขี่ยอันนิ่มกับอันไม่นิ่มรวมกันแล้วไงเผื่อจะกินกันจะได้เอาอันนิ่มออกก่อน
ไอ้ผมมันพริกหมดแล้ว
อืม เอา เอาเยอะไหม
หน่อยเดียว อีกถุงนึงนะ
อืม
แบบนึง
มันไม่เผ็ดมันกินเพลินเนี่ยอร่อย เดี๋ยวรสชาติแมงดาเลย ไฟฟ้าดมอย่างเดียวไฟฟ้าดม
โอเค พอไหม
พอแล้ว
เดี๋ยวค่อยมัดทีเดียว
หรือว่าหนูต้องกลืนมันลงไปก่อนว่ามันถึงจะอร่อย
แกต้องลองเป็นตัวแล้วแกจะค้นพบ
ก็เมื่อกี้เคี้ยวไปแล้วแล้วแบบมันรู้สึกแบบ
เอาเป็นผงเขายังไม่กินเลยเอาเป็นตัวด้วย
ปิ้งปิ้งปิ้งมันปิ้งปิ้ง
มันต้องเหยาะน้ำปลาละลายมันแล้วกินถึงอร่อย
อร่อย
ถ้ากินถ้ากินเป็นชิ้นๆไม่ได้เหยาะน้ำปลาละลายเลยแล้วกินแต่กลิ่นมันพอ
ตอนแรกก็เหม็นเหมือนผักขา
อะไรนะ
มันเหม็นเหมือนผักขา
ตอนเล็กๆนี่
ไม่เห็นจะเหม็นเหมือนผักขา
ตอนเล็กๆนี่
ผัก
เลย
ไปจับ
ขาเหม็นนะเวลาลวกมันจะมีกลิ่น
ไปจับมาย่างตำน้ำพริกเลยนะให้แม่ย่างตำน้ำพริกเลยตัวตัว
เห็นไหม
ผักข่าคืออะไรอ่ะ
นะ โคตรอร่อย
ผักขาคืออย่างชะอม
ชะอม
คุยสานเรียกผักขา
หนูเรียกผักขา
อร่อย
อืมทางซ้ายหรือทางขวานะ
อีสานบ้านใด
แกอีสานปลอมอ่ะ
ผักขาก็หนูได้ยินเขาเรียกอะไรผักขาผักขากูเออขาเนี่ยแหละวะ
ส่วนคอมเมนต์ปลอมไม่อยู่คอมเมนต์ปลอมกลับมากี่โมง
ใครคือเขมรปลอม
น่าน่าจะเย็นอ่ะ
เป็นเขมรเซนเจิ้นไม่รู้จักหรอ
กันนะ
ฉันเนี่ยแหละฉันกับพี่ดา
ถ้าไม่
เป็นเขมรเซนเจิ้น
ถ้าไม่ ถ้าวันนี้กูไม่ใช่เวรเขาก็จะเอากูไปด้วยแหละ
อืม
เขาไปที่ไหนกันเนี่ย
ทำไมโทรกลับไม่ได้คืออะไรมิจฉาชีพหรืออะไร
ทั่วโลก
เมื่อวานหนูส่ง location
คุณเป็นใคร
กาแฟไปให้ให้พี่ให้เขาเลือกเอาอืม
ไปดูแทบทุกปั๊มอ่ะ
แล้วพี่ก็เลือกเอา แต่ว่าตรงนั้นน่ะไอ้ป่าช้ามันอยู่ติดเขตเขาติดเขามากเลย
แต่พูดถึงไปปั๊มอเมซอน รอบๆนอกอ่ะกูว่าห้วยมะระดีกว่าหนองใหญ่เว้ย ทำไมเขาจากไปหนองใหญ่วะ
ใคร มันใหญ่ไง
มันอยู่ในหลืบไปอะ
ไม่ใช่หนองใหญ่ดิไปตรงนี้ปตทใหม่ดี
จำ
ก็เขาจะไปหนองใหญ่
หนองใหญ่ไม่ต้องไปไม่มีคน
ก็ที่เราไปออกบูธวันนั้นน่ะ
จำ แล้วปตทที่มีรูปรถบัสสีเหลืองอะที่เราไปส่งรถที่จันทร์อะ
ไม่ไป
สู้สายนอกห้วยมะระกับไอ้
ปตทไหน
ก็ห้วยมะละไงเลยบ้าน
หนองเสือช้างนั่นดีกว่า
เออ
พี่ฟ้าไปอ่ะปั๊มใหญ่ๆ
เออ
ห้วยมะระซ้ายมือขากลับ
อ่ะ
เออทำไมมันมีแหล่งท่องเที่ยว
อ่ะอันนั้นน่ะดีกว่า
ซ้ายมือขากลับ
ด้วย
เขาจะให้ไปทางหนองใหญ่กูงง
ถ้าปอหนองปตทหนองใหญ่ปั๊มข้างในไม่ต้องไปเลย
อะไรวะ อืม
ปตทหนองใหญ่เราเคยไปมาแล้วไง
กินข้าวแล้วด้วยเดี๋ยวเราห้องครัว
มันเขาบอกดีดี
ใครบอก
มัน
เดี๋ยว
ห้องประชุมมึงไม่เห็น
อะไรนะไม่ได้ออกไปแล้ว
ขาจรมันมีตรงไหนวะ
อยู่ไหนเนี่ย
มีที่ไหนคนหนองใหญ่
มันไม่มีคนปั๊ม
ถ้าออกไปเดี๋ยวบอก
มันไม่ได้ใส่ไหม
นั้นนะ
อืม
มีก็ต้องรอ
อืม
วันศุกร์เย็น
เหม็น
โอ้ยก็ตอนที่ออกไปเมื่อกี้ทำไมไม่บอก
เออแต่ว่าถ้าเราใส่หม้อไว้น่าจะบูดนะเนี่ยอีกรอบนึง
เอาใส่
มันร้านอาหารเจมันไม่ขายที่ตลาดวิจิตร
ใส่ถุงใส่อะไรก็ได้
เออเดี๋ยวหม้อเสีย
ชัยอ่ะมันต้องไปร้านอื่น ที่ยุไปวิจิตรชัยมา
นี่อันนี้น่าจะถุงใหญ่หนูพับเก็บไว้ ไม่มีกลิ่น ข้างในอ่ะ
กูว่าบ้าไปแล้วเนี่ยกูกินกับน้ำพริกอร่อยไปแล้วไอ้เหี้ย
เมาเมาแมงดา
เหี้ยตั้งแต่ไข่ลวก
เสพเสพแมงดาอยู่พี่ก็กำลังเสพแมงดาอยู่
เสพแมงดา เรียนรู้กับมันเราจะได้เป็น
แมงดา
อืม
มันมีกลิ่นเนาะ
ไม่ไหน
แมงดากับแมงสาบอะ
ถุงถุง
อุ้ย
หนูพับเก็บ
แมงดาก็
โอ้โห
ไว้
แมงดาแมงสาบก็
มันคนละชน
ถุงเปียกซะแบบ
มันคนละชนชั้นกันเลยเฮ้ย
แมงดามันเป็นตัวหน้าแบบนั้นแหละมีสองขา
ตัวไอ้ตัวที่มันหัวโล้น
หัวโล้นไหม
ไม่เอ๊ยยังไม่ได้หัวโล้นเขาไม่มีผมเขาผมน้อยค่ะ
ร้าน
นั้นมึงหัวร้อนอะไรนะ
กูไม่เกี่ยวนะนะ
ไม่ได้บันทึกไงมันเป็นแค่ไลฟ์ ไม่มีใครมาเห็นหรอก
เออแต่เขาไม่เห็นขนาดไรอะไม่เป็นไรหรอก
อืม
แต่เขาไม่นั่งฟังอยู่อันนี้อะไรเนี่ย
อเมริกาโน่
โอ้ไข่ไว้ในตู้เย็น
ของพี่โอ
กินได้ แข็ง
หากินของเขาเขาไม่กินเผื่อคนอื่น
โอเค ไม่กล้ากินจากกูหรอก
ขอไข่นะคำหนึ่ง
อืมก็เหลือคำเดียวแหละ
ก็เหลือนั่นแหละครับนี่แน่เธอไปเถอะ
กระเทียมเจียวอร่อยจะทิ้งแล้วหรอกระเทียมเจียวอะไรคะ ที่บ้านเรียกเออกระเทียมเจียว ขอโทษ ว่าว่าพูดว่าหอมเจียว
ฝากพี่โอด้วย
ร้อนเนาะ ร้อนมากเลย
ร้อนเร็วๆเลย ร้อนไม่สงสารกันเลย
ฮะ
ร้อนไม่สงสารกันเลย
เปิดประตูไว้ยังเย็นอยู่เลยมั้งอะ ร้องอะไรกันวะ ยังฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย คนดูสองคน
เอออันนี้ YouTube พี่ลองไลฟ์เมื่อกี้มีดูสูงสุดสิบคน YouTube ครับ กินข้าวไหมอ่ะ
ดีเฮ้ย
ไปข้างในห้องมีน้ำพริกอยู่ข้าวมี ผมยังงงว่าไอ้คนดู YouTube เนี่ยคือใคร ที่มันมาดูไลฟ์ YouTube เนี่ยมันทำอะไรอยู่มันถึงมาดูไลฟ์ YouTube
ต้องการอะไร
เพราะปกติคนเราไปไล่ดูไลฟ์ YouTube อะเนาะ ไม่ค่อยมีเนาะ
มีเขาไลฟ์ส่วนใหญ่จะเป็นไลฟ์พวกงานมากกว่า
หาใครไปนั่งดูไม่ค่อยมีคนเปิดดูหรอก
ผมก็จะดู
เนี่ยเขาไม่มาดูผมนั่งกินบ้าง
พี่คือ กินข้าวเหรอ
ฮะ
กินข้าวยัง
แล้ว จบดีกว่า live stream สิ้นสุด